ก็เป็นไปตามวัยนะคะ ก็กินเยอะไปตามวัย
โอ้ยมันจะพ้องกินอยู่เบิดมือได้มื้อนี้
หนูเหรอคะ
ให้ถามแหน่ให้ถามแหน่มื้อนี้กินข้าวจักเทื่อแล้วมื้อนี้
แม่น
ฮะ
จักเทื่อแล้วบ่
กินข้าวหาทีละค่ะ แล้วก็จบไลฟ์ก็สิกินอีกเทื่อนึงก็เป็นหกเทื่อแล้วก็
ห้าเทื่อ เทื่อที่หก
ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดกุ้งไว้พร้อมบ่แม่นติ
อะไรนะคะ
ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดกุ้งพร้อมไว้พร้อมบ่แม่นติว่าจบไลฟ์จังสิไปกินว่าซั่น
แม่นค่ะหนูอันกุ้งไว้หนูสิไปตำกุ้งกิน
พุ่นน่ะโอ้ย
วันเปิดขี่ไก่ดีสิผีพาไป
โอนมาไล่มาแล้ว1,000
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เขาไม่มาไปนั่งไม่บานเลยค่ะจัดไป สานต่อด้วยเขาไม่มาใบหน้าไม่บานนะคะ ค่ะช่วงนี้ไปกันต่อกับเขาไม่มาใบหน้าไม่บานนะคะ ขอบคุณมาในน้ำใจด้วยนะคะ
เห็นเงินนี่ไวขนาดเนาะ
เขาไม่มาใบหน้าไม่บาน เห็นอาการของเราใจคุณ โรคอะไรไม่เท่าโรครักคุณโรคแพ้ไออุ่นไข้หวัดยังเป็น รอง เขาไม่มาใบหน้าไม่เคียง ปีละเดือนสองแก้มไม่พบ ทรมานเห็นบ้านแต่จบไม่มองแม้ข้าวในกล่องไม่อยากกลืนลงไป โอ้ใจเอาเด้อเฮานี่ โอ้ใจเอาเด้อเฮานี่ อย่าหนีไกลบ้านไกลซองพักภูเขาบ่โดนดอกน้องไปมันสู่ขอแม่นไอ้หล่อหรือหักแม่นจริงยิ่งคำหวานหวานลงใจหมอยคอยคุณพี่ราที่มองมนเขาทนบ่ได้ตายแน่พี่จ้า เขาไม่มาไปหน้าเศร้ามอง ถึงมีทองพี่ก็ยังเศร้า ถ้าอาบน้ำดูสักครู่ให้มันให้เงาแต่แล้วก็เหมือนดังเก่าและเขาไม่มีชื่นบาน เห็นเขามาเรื่องราไม่เบา ยิ้มรับเอาเมื่อแฟนคืนบ้าน รีบกุรี จอหาน้ำให้ทานเธอคิดเพื่อเจอฟุ้งซ่านเห็นเขาดังเราโดนเมิน ย้ำเจอปากคืออัดแบนย้ำเจอปากคืออัดแบน จับแขนน้องก้มกูสู้ยอมรับเขาเป็นคนเจ้าชู้ใจกล้าลงเดินท่านสิเอิญหาแม่นางอายใช่เขาปล่อยให้ตามเรื่องไว้ใจน้องลองใจเขาเบิ่งท่านเขาหาแค่บุญแง่เลยมาสุกุราเมื่อเขานางป่า หน้าตาไม่บานบ่เห็นอาย
ฮึบฮึบ ย่าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อัน
ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะขอบคุณค่ะ
มืออื่นวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่16 ค่ะ
16แล้วมื้อ
มืออื่นวันที่16นะคะ
เนี่ย
น้องธิดาเล่ากับสิได้ไปขึ้น
อำเภอสำโรง
อยู่อำเภอสำโรงนะคะ
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบโอ้ยชักเง่าหน่อยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ที่สำคัญมื้อเลขออกพร้อมเด้
ที่สำคัญมืออื่นเลขออกพร้อมได้ค่ะ แต่ว่าบอกว่าน้องธิดาเล่ากับท่านในฝันนะคะ
ใจเย็นๆขึ้นเวทีหยังก็ลูก
เอ
เอาซาซา
อเออ เอออัน
อลังการโชว์
อลังการโชว์นะคะ
ไปเป็นกำลังอกกำลังใจให้
ครับ
ทีมงานอลังการโชว์พร้อมทั้งน้องธิดาลาวด้วยนะคะ
แต่ยังดีอยู่ที่อันหูบหนูไปใส่ป่ายใหญ่ๆ
เออเพิ่นใส่ให้ใหญ่บ่ล่ะลูก
ใหญ่ค่ะ
ป๊าดอีหลีเนี่ย
ไงซ้ำใด
นี่ทำสั่งล่ะ
โอ
ป๊า
้
ดโธ่แม่นบ่น้อมื้ออื่นไปนี่เห็นบ่น้อคือสิ
แม่นค่ะ
น้อยๆ
สิบ่ได้ใส่แว่นขยายเบิ่ง
อยู่ทางหนาหมู่ความเด้
ป๊า
ป๊า
ด
ดอีหลีติลูก
คือคักแท้
นี่
โอ้
ให้ถามแหน่ให้ถามอันความหนึ่งแหน่
ยเนาะ
ค่ะ
มันคือย่านแต่เมื่อกี้นี่
เนี่ยอันไหนนะคะ
คือบ่เก่งขึ้นบ่
<laughs> ต้องแรงเลยบ่
อันไหนล่ะชิปี
เพลงวันหนึงนี่แหม คือเฮ็ดย่านๆบัดหนึงแหม
เอ้า ที่พี่ก็ห้องย่ามคือกันน่ะล่ะมันก็ติดแล้วสิพี่แล้วห้องกากากาอยู่ก็ติดยินน้ำบาดนี่
ต้องแรงเลยบ่ลูก้
โอ ไปท่องเพลงใกล้กันมันเลยไหลหาดกันบ่นี่
เลยหากันน่ะล่ะ
โอ้
ไหลหาดกัน
พี่ลองมั้งไหนลองเบิ่งกันดู
เออ
คุยโม สักอย่างเนี่ยอันคุยโม แดงลูกสี่ล่ะ
เว้าดีๆเด้อมื้ออื่นไปบ้านทิศปีเด้
ฮะ
มื้ออื่นมีงานอยู่บ้านทิศปีเด้อำเภอสำโรง
พรุ่งนี้เราไปบ้านสิทธิอ๋ออำเภอสำโรง
อย่าเด้
สำโรง
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ฝากพี่ๆฝากพ่อแม่พี่น้องทางอำเภอสำโรงกันแล้วกันเด้อครับอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจ
ค่ะมาเป็นกำลังใจให้
ไปเป็นกำลังแรงใจนะคะ
น้องธิดาลาวศรีวิไลด้วยนะครับ
ค่ะผู้ใดอยู่ไกลค่ะมาเป็นกำลังใจได้ด้วยค่ะอยู่ไกลก็มาเป็นคือเก่าค่ะ
ครับ
สำหรับผู้อยู่ไกลนะคะไปบ่ได้กะชมรับชมในทางไลฟ์สดของนะคะช่อง
อลังการโชว์ครับ
อลังการโชว์ด้วยนะคะเพิ่นสิไลฟ์สดอยู่เด้อนะคะผู้ใดอยู่ไกลไปเป็นกำลังอกกำลังใจบ่ได้กะ
ครับ ครับ
รับชมได้ทั้งไลฟ์สดนะคะ
ครับผม
เอ้า
เอาฮะ
ไล่สด
แม่น
แม่น
มึงออกไปซ่อมมึงนี่แหละซ่อมมึงของพี่มันไปเบิ่งบ่เห็นตัวเองเลย
เอาเพิ่นก็สิเห็น
เอาจริงๆเนาะ
ตอนเพิ่นบ่ได้ให้เบื้องตอนเจ้าของเล่นฟรีเนาะเพิ่นเอาไว้เจ้าของรอบเดึกเนาะ
อยู่นั่นแหละ เออ
เออหมอลำใหญ่เนาะหมอลำใหญ่ออกรอบดึกตัว
เนี่ยอย่างได้จอยคือเขียนนี่
โอ้ยจังว่าเพิ่นฮู้ว่าเจ้าของจ้อยละมื้อนี้กินข้าวหาเทื่อล่ะ อันแล้วไลฟ์สดก็สิไปกินอีกว่าซั่น
วันนี้หนูตัดเข้า6 รอบ
เออ
เออ
ตัดหลายๆ
เออ
อันแกงอะไรนะ
แกงสายบัว
แกงไว้แกงไว้หยาบแล้วก็
อันบอกว่าเก่งใจพวกไหวมากเลย
เอ้ยเดี๋ยวตนใหญ่ในใหญ่แบกมาตั้งแต่ประเทศ
อีปาก
ข้างหน้าสิบ่เอามาให้กินแล้ว
ลาวพุ่น
อีปากอุตส่าห์แบกมาแต่ลาว
โอ้ยกินคือเก่า แต่ถึงแม้สิหยาบก็กินคือเก่าเพราะแขวน้องธิดาเล่าดีเลยค่ะแกงเหลาบัวนะคะคนอื่นเอิญ
หยาบ สายบัว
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 เอาเอิญให้มันต่างหมู่ด้วยเนาะ
สายบัว
เปลี่ยนเมนูเพิ่นหมด
เหลาบัวนะคะได้แกงจากเชฟยายบนนะคะ
ไหลบัว
เฮ็ดจังไดก่อนตอนตักกินข้าวนั่นแหมคือยังเฮ็ดคือแท้เฮ็ดดีแท้
เชฟ ยายสีตึง
คือเอาเจีย
คือหยัง
ฮะ
เจียอีบ่าวนี่ติ
เออ
คืออะไร
เอ้า
ตักข้าวมาจานหนึ่งอะ
เอาน้ำใส่หลายๆเนาะน้ำมันแซ่บ
เออ
แล้วก็ตักแนวกินหาดเขาเลย
เห็นมันจัดจัดขันจักแล้วกินหาดเขาเลย
ช่วงไหนเบาช่วงไหนตอนนี้บอกร้านเขาเนาะบอกง่าย
อัน หนูเพิ่งไปดูคลิปมาหนูไม่รู้ว่า พ่อบูไปรักถ่ายตอนไหนหนูวางแผนกันไว้ว่าอันไม่ใช่สีตึงมือคดพักบอกคำมือนี่
เออ
อืม
รถพักวันนี้หนูกับสิทธิ์พี่ยังไปหอดมากระทั่งกับก้อยเจียวเรียบร้อยนะคะ
ไป
ๆก้อย
ก็นั่ง
แล้วก็
เจียว
กินเลย
เป็นเจียวไม่ใช่สีตึงเอามาให้พร้อมนะคะ
นั่งกินแซ่บๆเลยบาดนี้
นั่งกินแบบแสบอยู่โกกเลยบาทนี้
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
ความรักแก้วความ
รักเจียว
อธิบายแน่ฮะพ่อแม่เพิ่นบ่ฮู้จักอะไรก้อยแก้วนะอธิบายให้เพิ่นเข้าใจแน่
ก้อยแจ่วคืออะไร
ก้อยเจียว
ก้อยแก้วคืออะไร
ก้อยเจียว
เออ
ก้อยเจียวก็คือก้อยเจียวดิบค่ะ
เออ
ฮะ
แห้งแล้ววัน
แห้งงงกว่าเก่าอีกบาทเลย
ก้อยแจ่วก็คือคนแจ่วนั่นล่ะไปลักไปกินส้ม
ก้อยเจียวดิบ
บาดนี้เพราะ
เจียว
เฮ็ดจั่งใดมันพอผู้เวลาใครเอาบ่
ค่ะ
ความได้แตกมันบ่นี่
ความเล็กเตะไม่ใช่ชีตึงหู
บ้านเฮาเอิ้นว่าคนแก้วเกลือ
เอ้ยสิ เออคนแก้วเกลือไป
อืม
เกลือ
พริกเกลือ
กินกับบักกะทัน
พริกแก้วเกลือพริกเกลือ
แจ่ว
พงพริก
พริก
พริกเกลือ
เกลือพงพริกเกลือ
เกลือ
นั่นเพิ่นสิได้เข้าใจเนาะ
เอ้า
ภาษาธิดาลาวบ่ธรรมดาเด้แต่อยู่นำกัน
ก้อยแก้วก้อยแก้ว
ธรรมดาตัวเอ้า
นี่บ่ทันเข้าใจอยู่เอาม่วนค่ะม่วน
และได้บนเสียง